vivo เผยโฉม V สาม Imaging Chip ยกระดับกล้องด้วย โฟร์ เค Cinematic Portrait Video หลายคนคงพอจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า vivo มี Imaging Chip ที่เป็นชิปปรับแต่งพิเศษสำหรับการถ่ายภาพและการแสดงผลหน้าจอในชื่อ vivo V ล่าสุดก็มาถึงรุ่นที่ สาม แล้วครับ กับ vivo วี สาม ที่รอบนี้นับเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในเทคโนโลยีการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนเลยทีเดียวครับ vivo ได้เผยข้อมูลชิป
ครับ
vivo วี สาม ออกมาบางส่วนครับ ซึ่งรอบนี้ไฮไลท์หลักก็คือความสามารถในการถ่าย โฟร์ เค Cinematic Portrait Video ได้โดยตรงบนสมาร์ทโฟน ความเหนือชั้นนี้จะมาเพิ่มคุณสมบัติวิดีโอระดับภาพยนตร์ พร้อมทั้งรายละเอียดฉากหลัง เพิ่มความลึกตื้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ นอกจากนี้ vivo ยังเพิ่มความสามารถน่าสนใจ
แพลตฟอร์ม Android
ด้วยการตัดต่อ Photoshop ระดับ โฟร์ เค ได้ด้วย ทำให้ผู้ใช้สามารถแต่งวิดีโอเพิ่มเติมได้ระดับ โฟร์ เค ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าชิป vivo วี สาม นี้จะเริ่มใช้งานครั้งแรกกับ vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Series เป็นครั้งแรก และคงจะทำให้ผู้ใช้ตื่นตาตื่นใจไปกับการถ่ายภาพได้อีกเช่นเคยครับสำหรับรายละเอียดเต็มๆของ vivo วี สาม จะทยอยปล่อยออกมาในงานอีเวนต์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ